สวัสดีลูกๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เช่นเดิมนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยครูนุ่นจะยังให้เด็กๆนะคะทำในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆนะคะทำในหน้าที่ 5 นะคะเด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 5 เลยนะคะ หน้าที่ 5 ตรงนี้มันก็จะมีอยู่ 3 ข้อใหญ่หลักๆเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำทั้งหมดทุกข้อเลยก็คือทำทั้งหน้า 5 เลยนะคะซึ่งคุณครูนุ่นนะคะจะทำตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ ได้ดูนะคะในข้อที่ 1 นะคะ เรามาดูว่าการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีจากมากไปหาน้อยนะคะ และก็เรียงจากน้อยนะคะไปหามากนั่นเองนะคะเด็กๆคะไปดูกันเลยในข้อที่ 1 นะคะ ในข้อที่ 1 เขาบอกว่า เรียงลำดับจำนวนนะคะจากน้อยไปมากนะคะ ซึ่งตัวเลขในข้อที่ 1 นะคะเขาก็มีอยู่ 4 จำนวนเลยนะคะ 4 จำนวนเลยก็คือ 457 571 415 และ 547 นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราจะต้องทำยังไงก่อนลูก เราจะต้องไปพิจารณาหลักอะไรก่อนคะ เราจะไปพิจารณาหลักร้อยก่อนนะคะ เด็กๆดูหลักร้อยที่ครูนุ่นขีดเส้นใต้นะคะหลักร้อยนะคะ ตัวแรกคือเลข 4 นะคะ ตัวที่ 2 คือเลข 5 นะคะ ตัวที่ 3 คือเลข 4 และตัวที่ 4 คือเลข 5 นะคะ เราก็จะไปสนใจนะคะ ตัวที่น้อยนะคะ ก็คือเราไปพิจารณาตัวไหนก่อนเอ่ย2ตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ 457 กับ 415 ก่อนนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ 457 กับ 415 เราพิจารณาหลักร้อยไปแล้วนะคะ ซึ่งหลักร้อยของเขาเนี่ยเป็นเลข 4 เท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆก็จะต้องไปดูหลักอะไรเอ่ยหลัก 10 นั่นเอง ซึ่งอยู่ถัดจากหลักร้อยนะคะ ก็คือหลัก 10 นะคะ ตัวแรกเป็น 5 นะคะ ตัวที่ 2 เป็น 1 เด็กๆคิดว่า เลขอะไรที่น้อยที่สุดคะ ระหว่าง 5 กับ 1 แน่นอนนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะว่า 1 เนี่ยมีค่าน้อยกว่านะคะ ดังนั้น 415 นะคะ เขาจะน้อยกว่า 457 นะคะ เด็กๆก็มาเขียนคำตอบเลยตรงนี้นะคะ415 กับ 417 ตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะ ตัวต่อไปที่เด็กๆจะต้องพิจารณาเหลืออยู่กี่ตัวเอ่ย เหลืออยู่ 2 ตัวนะคะ เด็กๆไปดูกัน 2 ตัวนี้นะคะก็คือ 571 กับ 547 นะคะ เด็กๆก็พิจารณาเหมือนเดิมลูก 571 กับ 517 ตรงเนี้ยเราพิจารณาหลักร้อยไปแล้วนะคะ ก็คือหลักร้อยของเขาเป็นเลข 5 เท่ากันนะคะ ดังนั้นตัวที่เราจะต้องพิจารณาหลักถัดไปนะลูก ตัวถัดไปนะคะก็คือหลัก 10 นั่นเองนะคะ หลัก 10 ตัวแรกคือเลข 7 นะคะ และก็หลัก 10เนี่ยของตัวที่2เนี่ยคือเลข 4 นะลูก เรามาดูว่าใครน้อยที่สุดเอ่ยระหว่าง 4 กับ 7 นะคะ แน่นอนว่าเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ 4 เขาจะ น้อยกว่า 7 นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ 547 นะคะกับ 571 นะไปเขียนในคำตอบนะคะ เราก็จะได้ 547 นะคะ และก็ 571 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการตอบนะคะ ในตัวอย่างที่ครูนุ่นทำให้เด็กๆดูนะคะ และข้อที่เหลือนะคะให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ หวังว่ามันจะไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ซึ่งภาระงานวันนี้นะคะทำในแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้นะคะ ในหน้าที่ 5 นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ